แต่ตอนนี้ไม่รู้เก็บไหนพ่อหลวงพ่อเนี่ย ท่านเก็บอะไรเนี่ยไม่ไม่มีใครตามหาเจอหรอก และทีนี้ก็ จากนั้นก็เรื่องราวของหลวงพ่อพุทธยักษ์ปรากฏแล้วยันอุปัทยะเนี่ยหลวงพ่อก็เขียน รักษาคนทั้งคนป่วยคนบ้าคน ผีเข้าอะไรทั้งหลายทั้งปวงเมื่อก่อนเนี่ยมัน ไม่เจริญอย่างนี้มันไปหาหมอหาหมอไม่ได้ก็อาศัยหมอเมื่อก่อนหลวงพ่อนั้นเป็นหมอสมุนไพร ก็มีตำรายาสมุนไพรท่านก็ต้มเป็นยาหม้อหม้อรวมนี่แหละ แล้วก็ท่านจะมีที่ไม่ขาดเลยคือน้ำมันเลียงผาถ้าใครเจ็บแข้งเจ็บขาเป็นแผลเป็นอะไรมาก็ใช้น้ำมันเลียงผานั่นแหละรักษา ก็ชาวบ้านเขาก็เป็นอยู่แค่นี้เขาไม่ไม่ไม่เป็นโรคอย่างอื่น และที่สำคัญก็คือโรคประสาทเยอะแยะที่เขาเข้ามาให้หลวงพ่อรักษา
แล้วที่ว่าไปหลวงพ่อไปเจอผีมีไหมครับ
โอ้ยเจอทุกที่เลย
ขอ
โอ้
นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เล่าสัก สองเคสสามเคสอะ
แต่ว่าเคสที่ถ้ำออกจากถ้ำผาไทยเสร็จ ก็ไม่จบ ก็เดินจากถ้ำผาไทยตัดมาที่อำเภองาวเข้าที่พะเยา ไปอำเภอจุนไปอำเภอดอกคำใต้ไปดอกคำใต้เนี่ยนะ หมู่บ้านนั้นนะมันเป็นแหล่งอารยธรรมพุทธเก่า มีเจดีย์มีพุทธรูปอะไรแต่ว่าชาวบ้านไปเป็นคริสต์หมด อาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง มันมีถ้ำถ้ำหนึ่ง เดินไปเนี่ยมันต้องมุดห้วยน้ำเข้าไป แล้วจะไปโผล่อีกถ้ำหนึ่งอีกฟากหนึ่งหลวงพ่อก็พาไป แต่หลวงพ่อไปได้องค์เดียว องค์อื่นไม่กล้าเพราะน้ำมันแรง น้ำในถ้ำน่ะมันไหลแรงเชี่ยวมากเลย
ครับ
หลวงพ่อก็บอกว่าหลวงพ่อไปเจออะไร เป็นหาด <coughs> หาดทรายขาวๆ <coughs> คล้ายบัลลังก์ แล้วหลวงพ่อไปทำอะไรนะ ก็มีเสียงบอก ให้ไปนั่งตรงบัลลังก์นั้น แปลกมากหลังจากหลวงพ่อไปนั่งตรงนั้น โอ้โหหลวงพ่อ ปัญญาเนี่ยมหาศาลเลย
ครับ
ไม่มีอะไรฉุดหลวงพ่ออยู่เลยเรื่องปัญญาตอบโต้อะไรได้ฉับพลัน หลวงพ่อก็พักพาพักไม่นานเพราะชาวบ้านก็เป็นคริสต์ พอตอนเช้าก็เดินต่อ พอเดินมา จะเข้าเขตจังหวัดน่านจากพะเยาจะเข้าจังหวัดน่าน
ครับ
โอ้ตอนนั้น ไปเจอตัวเลียงผาตัวเลียงผาโอ้มันหากินอยู่ตรงหน้าผาแล้วมันเอ้แพะอะไรที่อยู่บนนั้น หลวงพ่อบอกว่าไม่ใช่แพะนั่นแหละตัวเลียงผามันมีเยอะในแถวรอยต่อระหว่างพะเยากับจังหวัดน่าน จะมีภูเขาหน้าผาอะไร ฮะ เอาที่ลูกเอามาแล้วเขานำเข้าเลย แล้วทีนี้ก็ แต่ว่าออกจากนั่นนะหลวงพ่อน่ะไปตกถ้ำ ซึ่งเขาบอกว่าชาวบ้านเขาบอกมีถ้ำหลวงพ่อก็อยากจะสำรวจ แต่มันไม่มีทางเข้าพื้นล่างถ้ำ ต้องขึ้นไปข้างบนไปลง
ยังไม่ได้กราบหลวงพ่อเลย
ลงปล่อง ลงปล่องถ้ำ พอไปลงปล่องถ้ำเสร็จ ทุกคนก็เดินสำรวจหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยเดินเดินเดินดูดูปล่อง มันก็ใหญ่อยู่นะปล่องประมาณสักเมตรกว่า ก็มองลงไปสายฉายไฟฉายส่องไปมืดสนิทนะมือ มือท่านอะพัด ตกลงไปในปล่องถ้ำ
ครับ
สึก ทุกคนตกใจหมดว่า หลวงพ่อ พร้อมกันนะเจ็ดแปดองค์ ตะโกนพร้อมกันหลวงพ่อ แต่ไม่ได้ยินเสียงแล้ว สักพักหนึ่งอาจารย์ล้วนเนี่ยร้องไห้ ร้องไห้ตามหลวงพ่อเนี่ย ก็เดินไปตรงหลวงพ่อเดินไปนั่นแหละ ปุ๊บปุ๊บ พัดลงไปอีกองค์หนึ่ง พอพัดลงไปที่นี่เนี่ย ก็ปรากฏว่าได้ยินเสียงหลวงพ่อเอ้ยลงมาทำไม เฮ้ยถ้ำไม่ลึก ได้ยินเสียงหลวงพ่อแล้ว แต่ที่ไหนได้ถ้ำน่ะมันลึก มันคล้ายๆกับว่าเป็นเป็นเป็นปล่องถ้ำอย่างนี้ลงมาแล้วมันมันมีมันมี อีกตัวหนึ่งเป็นแหลมขึ้นมาเนี่ยเป็นหินแหลมๆขึ้นมา ห่างจากประมาณสักเจ็ดเมตร จากจากปล่องถ้ำ พอหลวงพ่อตกลงไปเนี่ยผ้าสบงนะ มันไป ไปลงตรงยอดแหลมๆนะ
เกี่ยวไว้
มัน ค่อมลงไปเลย เมื่อก่อนหลวงพ่อใส่ผ้าวัดเสวตนะหนาๆนะ ไม่ได้ใส่ผ้าไหมเหมือนทุกวันนี้หรอกใส่ผ้า ธุดงค์ผ้าวัดเสวตนั่นหนาใคร ตอนนั้นน่ะอุปถากท่านน่ะซักผ้าแต่ละทีเนี่ยโอ้ย อะไรมันจะ ซักยากขนาดนั้นมันหนา ทีนี้ก็พอจะล้วนลงไปเลยจะล้วน จะล้วน ครับ นี่ แล้วหลวงพ่อล่ะหลวงพ่อก็อยู่กับผม แล้วถึงดินหรือยังถึงพื้นหรือยังยังไม่รู้มันติดอะไรเนี่ยผ้าผ้าผมเนี่ย มันมาเกี่ยวกับมันเป็นมันเป็น หินซ้อนขึ้นมาคล้ายๆกับลูกเจดีย์นี่ ผ้าผม ไปเกี่ยวเอาตรงยอดมันเนี่ยมันจะตกแหล่ไม่ตกแหล่เนี่ยช่วยหน่อยทีมัน เอาแล้วจะช่วยยังไงล่ะ ก็สูตรเดิมเนี่ยผ้าจีวรมัดต่อกันมัดต่อกันห้าหกผืนนะ ทิ้งลงไป จานล้วนขึ้นมาได้
รถตาอีใส่นอนหน่อย
แล้วหลวงพ่อหลวงพ่อก็ติดอยู่ลักษณะผมคือมันผ้ามันไปมันไปคว่ำเอา
เอาโดนไปให้อาจารย์กรุงนะ
เสร็จแล้วก็ พอเอาหลวงพ่อขึ้นมาได้ หลวงพ่อเราเป็นยังไง เฮ้ยมันเหมือนเจดีย์เว้ยเหมือนยอดเจดีย์ แล้วผ้าผ้าสบงมันไปเกี่ยวตรงนั้น แต่ที่ไม่พูดนะมันจุก
กำลังเอาไปหน่อย
มันพูดอะไรไม่ได้แล้วมันจุกแล้วก็กอดซะแน่นกลัวตก ทีนี้เด็ด พอขึ้นมาได้นะก็ไปตัดต้นสักมาต้นหนึ่งต้นสักต้นนึงประมาณสักแปดเมตรนะ ความยาวต้นสักเล็กๆนะ ก็เอา เอามาหย่อน หย่อนในในปล่องถ้ำนะ หย่อนฟึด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  ตั้งนาฬิกานะเสียงเสียงเสียงไอ้ ไม้สักเนี่ยมันกระทบ ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปัง สิบสองนาทีเสียงดังชึก ทุกคนโอ้ยพร้อมกันเลย ไม่ตายอีก
ทำที่ไหน
อ่า เขาเรียกว่าตรงนั้นเรียกว่าบ้านหวด อำเภอจุน
อำเภอจุน จังหวัด
พะเยา
พะเยา
มัน มันจะออกจากพะเยามาเจอดอกคำใต้ใช่ไหม พอจะขึ้นเขาเป็นอำเภอจุน ก็เดินจากอำเภอจุนตัดเขาข้ามมาที่ จังหวัดน่านเขตแถวอำเภอปงอำเภอปัวอะไรเนี่ย อุทยานภูลังกาเนี่ย แต่ว่าก่อนที่จะข้ามเขามันจะไปเนี่ย มันจะมีหมู่บ้านเป็นเมืองเก่านะเมืองนั้นอู้ตอนนี้เขาทำเป็นไร่ข้าวโพดแล้วล่ะ แต่ตรงกลางเขาเนี่ยจะมีน้ำอยู่ข้างบนนะ น้ำมันจะผุดขึ้นตรงข้างบน และจะไหลแบ่งสองข้าง อีกข้างหนึ่งจะไหลมาเป็นน้ำตก และจะเป็นพระพุทธรูปโบราณนี่โอ้ยยุคทวารวดีนี่เพียบ แล้วตรงไร่ข้าวโพดเนี่ยมันเป็นเหมือนเมืองหรือเป็นวัดหรือเป็นเมืองน่าจะเป็นเมืองมากกว่า
อำเภออะไรตรงที่อาจารย์ว่า
ก็พระจุนนี่แหละ
อำเภอจุน
อืม
ไม่มีใครเอาพระพุทธรูปไปไหน
เอาไปได้แล้วนะองค์แต่ละองค์เนี่ยมันต้องรถเครน
โอ้
สิบตันยี่สิบตันเนี่ยถึงจะเอามาได้รถเฮียบเนี่ยจะหวังเลย แต่ว่าต้นโกศลต้นจำปาต้นกระปู เนี่ย
เขาได้ทำเมืองท่องเที่ยวอะไรอาจารย์
ไม่รู้เนี่ยมันอยู่ในไร่เขา เขายึดของไปแล้วชาวบ้านแต่ข้างบนเนี่ยจะมีเศษกระเบื้องดินขอเนี่ยเต็มตามที่เขาไถปลูกข้าวโพด แล้วจะมีพวกซากอิฐเหมือนเป็น กำแพง แต่พอเดินออกจากนั้นประมาณสักห้ากิโลนะ เดินนะจะเข้าป่าขึ้นเขาจะไปเจอถ้ำ ถ้ำนั้นนะมีกระดูกเป็นหมื่นๆ นึกถึงนิทานโบราณโบราณในเรื่องไอ้ นกเหยี่ยวลุงมันคาบคนไปกินนะ กินในถ้ำคิดดูนะวันนั้นนะไปเสียเวลาอยู่ตรงนั้นแหละเป็นสี่ห้าชั่วโมง ก็เก็บโครงกระดูกเก็บหัวกะโหลกอะไรมาต่อกันเล่นนะสนุกสนานเลยตอนนั้น เป็นหมื่นๆศพ
อยู่
หินผุหินในถ้ำนะมัน มันหยดลงมาเนี่ยมันหินถ้ำมันก็ กบเกลื่อนเอามันมันดึงไปเป็นหินถ้ำบ้างแต่เราไปทุบดู ตอนมันขนองไง พรรษาสองเอง กลัวอะไรเล่าเรามีหลวงพ่อมาด้วย เล่นอยู่กองกระดูกตรงนั้นน่ะทั้งวัน คิดว่าเนี่ยคนในเมืองนั้นน่ะ เขาเอามาฆ่า หรือว่าเอามากิน หรือเหยี่ยวลุงเอามากินก็ไม่รู้หรือจะเป็นที่ทิ้งศพหรือว่ายังไงแต่มันเยอะเกิน
ในในถ้ำเหรอครับ
ในถ้ำ มันล้นว่าจะล้นออกไปปากถ้ำนะไม่ใช่ธรรมดา
ครับ
แต่ชาวบ้านเขาเขาไม่ได้สนใจอะไร นี่นึกนึกอยากจะพา ลูกน้องไปดูอีก
ตอนนั้นปีไหน
สองพันสามสิบ สามสิบห้า
สามสิบสามห้าก็มันก็ไม่เท่าไหร่
นี่มันก็หกสิบเท่าไหร่แล้ว หกสิบหกหกสิบเจ็ดแล้วเนี่ย
สามห้านะ
สามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบปี
พระทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมัวเมาเอ้ยหลวงพ่อบอกเอ้ยพวกเองทำไมไปมัวเมามากมาย ไปเล่นอะไรมันสนุกสนานมันนักเลย รีบๆไป ไม่มีใครสนใจคำพูดหลวงพ่อนะเล่นต่อกระดูกต่อโครงอะไรอยู่งั้นน่ะ เก็บแขนส่วนแขนส่วนมืออะไรมาต่อเล็กๆชิ้นหาแล้วแค่หาจิ๊กซอว์
ครับ
ต่อกระดูกกันเล่น หลวงพ่อว่าเฮ้ยหรือว่าพวกเองมาตายอยู่ตรงนี้มันมันข้างไกลกระดูกตรงนี้จัง เนี่ย ให้หลวงพ่อเล่าให้ฟังเนี่ยหลวงพ่อจะท่านอาจจะมีอะไรที่มันพอหลวงพ่อแล้วติดต่อภายนอก
เดี๋ยวนี้ไปต้องต้องเดินเข้าไปเอง
เดินที่เดินอย่างเดียว
เดินอย่างเดียว
มันออกจากความเจริญมันจะขึ้นเขานั่นมันเป็นรอยต่อระหว่างพะเยากับน่านไง เขาเรียกว่าถ้ำอะไรถ้ำ ชาวบ้านเขาเรียกถ้ำดูกถ้ำดูก ถ้ำดูกเราก็ไม่เข้าใจความหมายของเขานะก็เป็นภาษาเหนือ
ถ้ำดูด
ดูกดูก
ถ้ำกระดูก
กระดูก เออแต่เขาไม่เรียกว่ากระดูกเขาเรียกว่าถ้ำดูกอย่างเดียว
ไม่เคยอ่านในประวัติเนาะ ไม่มีประวัติให้ดู
อืมก็ลองเสิร์ชเข้าไปดูอำเภอจุน
อำเภอจุน
อืม
ถ้ำกระดูกอำเภอจุน
ถ้ำกระดูกอำเภอจุน เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปคุยเล่นกับหลวงพ่อหลวงพ่อท่านอาจจะมีตานอกตาในดูนอกดูใน ไอเราไม่รู้กับท่านก็เล่นสนุกอย่างเดียว แล้วก็เดินมาที่บ้านน้อยดอยหลางมันจะเป็นหมู่บ้านแมว เผ่าแมวอู้สวยนะคนแถวนั้นนะ
<laughs> ขาวนะ
จาน จานหาเนี่ยบอกหลวงพ่อผมไม่ต้องให้ผมไปด้วยแล้วสึกผมเถอะ ผมจะสึกอยู่ตรงนี้แหละแล้ว อะไรจะสวยขนาดนั้น เขาจะมีลานสาวกอดนะบ้านนะ
ครับ
มีประเพณีให้ผู้หญิงไปเลือกผู้ชายไปกอดเอาผู้ชายนะ โอ้ไอเราก็อยากจะดู
ถ้ำดูกอำเภอจุน
พอดีผมบันทึกเสียงอยู่นะครับ มันต่อครับผม
ประมาณบ้านหวดนะบ้านหวด บ้านหวด
ถ้ำดูกบ้านหวดอำเภอจุน
ขึ้นไหม หรือลองที่ลองลองอำเภอดอกคำใต้เนี่ย
อำเภอดอกคำใต้
ถ้า เดินไปเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจอพวกช้างพวก ไหมครับพวกเสือเข้ามาใกล้ไหม
เสือเสือกับงูนี่ไม่เข้ามาใกล้แต่ว่าช้างเนี่ยเจอบ่อย แต่ว่าเจอไกลๆนะ
ถ้ำดูกอำเภอดอกคำใต้
ครับ
คือมันเราขึ้นที่สูงเราจะมองลงไปเห็นมันลุกยิบลุกยิบลุกยิบอยู่ โอ้เห็นแค่นั้นก็กลัวแล้วไม่อยากจะเข้าไปมันเป็นโขงโขงเป็นร้อยตัว แล้วออกจากนั้นก็มา มาออก ที่อำเภอ ปัว มาชนอำเภอปัวเลย
ปัวน่าน
อ่า
ไม่มีข้อมูลของพระอาจารย์
เขาเขาไม่ลงมันเป็นมุม ชาวบ้านแถวนั้นเป็นคริสต์หมดแล้ว ไม่เป็นพุทธ
คริส
เขาเปลี่ยนไปเป็น แล้วมีเรื่องมากมาย อ่ะจะสรุปให้ง่ายๆมันจะหมดเวลาจะได้รีบไปข้างบน <coughs> ก็ทริปนั้นหลวงพ่อไปเอานั่นแหละผ้าปูนั่งหลวงพ่ออุปัฏฐยะ
ครับ
ก็มาถามหลวงพ่อทีหลังหลวงพ่อเก็บเรื่องไว้ตั้งห้าปีถึงค่อยเฉลยว่า ไอ้ผ้าปูนั่งที่หลวงพ่อไปเอามันคืออะไร หลวงพ่อก็บอกคือหนังเสือ
หนังเสือ ที่ไหนที่ไหน
แต่หินก้อนนั้นหลวงพ่อ ถ้าใครเก่งก็ไปข้างหน้าทองคำขาว ตอนตอนลงไปในถ้ำกระโดดชุบลงไป เมื่อเมื่อสองปีก่อนอาจารย์เนี่ยพาพระนะ เสร็จจากธุดงค์แล้วก็พากันขึ้นไปดูรอยที่หลวงพ่อพระ ปรากฏว่าขุดกระจุยเลย
โดนขุดไปแล้ว
เออโดนขุด ก็ทองคำขาวนะตอนอาจารย์ล้วนเอาลงมานะแค่หกกิโล แต่ว่ามันมันมีเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแปดสิบเซนติเมตรเลย ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เงียบกริบเลย ไม่พูดสักคนเจ้าหน้าที่จะพูด